สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพร พากันไปทานอาหารเย็นนะคะ ที่ร้าน เรือนลอมฟางค่ะ อยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ร้านนี้เขาก็มีจัดมุมสวนนะคะ ได้ น่าชมมากค่ะ ในน้ำในสวนนี้เขาก็เลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วก็ มีปลาหลายอย่างค่ะที่เขาเลี้ยง เขาก็จัดสวนนะคะ มี ไม้ใบนะคะ ประดับ ไม้ดอกไม้ใบประดับนะคะ สวนของเขา เรือนลอมฟางนี้ตั้งอยู่ ทางถนนสุวรรณศรนะคะ ใกล้ๆกับโรงเรียนมลาสวรรค์ แล้วก็ใกล้ๆกับแยกไป แก่งคอยค่ะ แยกไปบ้านนาแก่งคอยก็จะมี มีสามแยกไฟแดงอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเรามาจากบ้านนาพอเยอะเลยสามแยกไฟแดงสักพักหนึ่งก็ ก็เจอค่ะ เจอกับร้านเรือนลอมฟางนะคะ เรือนลอมฟางนี้เขาทำอาหารอร่อยค่ะ มีอาหารมากมายหลายอย่างนะคะ ไว้บริการ ย่าพรไปทาน หลายครั้งแล้วค่ะ บางครั้งก็ซื้อมาทานที่บ้าน ท่านผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศของเขานะคะ ตรงมุมของร้านนะคะ เข้าไปข้างในเราก็จะเจอมุมนี้ค่ะ เขาก็จะมาถ่ายรูปกัน ตอนนี้เขาก็ ปล่อยนั่นนะคะ ก็มีการ ปล่อยควันควันเห็นไหมคะ มาตามน้ำ เขาก็คงจะเปิดเครื่องค่ะ มีเครื่องเปิด ย่าพรก็ได้ถ่ายมา ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่คือบริเวณของ ร้านเรือลอมฟางค่ะ แล้วก็มาถึงอาหารค่ะ อาหารจานแรกก็คือ สลัดนะคะ กุ้งทอดกรอบค่ะ สลัดกุ้งทอดกรอบนี่เขาก็ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ชุบแป้งทอดมาแล้วเขาก็ มีผักใส่ แล้วเขาก็เอาน้ำสลัดใส่ถ้วยมาต่างหากค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ราคาอาหารที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ ต่อไปก็อาหารจานที่สองค่ะ อันนี้เป็นห่อหมกทะเลค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ เขาก็จะเอามะพร้าวอ่อนนี่ค่ะไป ข้างในก็เป็นลูกมะพร้าวนะคะ แล้วก็มี เขาก็จะขูดเนื้อมะพร้าวมาปนกับห่อหมก นึ่งมาปนกันนะคะ รสอร่อยค่ะจานต่อไปก็เป็นน้ำพริกนะคะ ปูหลนค่ะ เขาใช้ปูหลนนะคะ ปูหลนที่นี่ก็รสชาติอร่อยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ก็จัดผักมานะคะ เป็นชุดๆเลย ทั้งผักทั้งน้ำพริกปูหลนจานต่อไปก็เป็นปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ยัดไส้นะคะ ปีกไก่ทอดยัดไส้ค่ะ เอ่อ จานนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนี้เลยนะคะ เรือนลอมฟางค่ะ ทุกครั้งที่ย่าพรมาทาน ย่าพรก็จะสั่งอันนี้แหละ ปีกไก่ยัดไส้นี่ค่ะ อร่อย เขาทำอร่อย เขาก็จะทำไส้แล้วก็ยัดเข้าไปในปีกนะคะ แล้วก็ทอดมาให้เราทาน ต่อไปก็เป็นต้มยำปลาคังค่ะ ต้มยำปลาคังนี้ก็รสแซ่บนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าด เปรี้ยว อร่อยค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ แล้วย่าพรก็จะออกไปทานอาหารตามร้านต่างๆ ให้ท่านผู้ชมดูอีกค่ะ